ผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลบึงกาฬ นางสาวดีวีวราที่เคารพ ดิฉันนางพานิชาแก้วนารี รองหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก หัวหน้างานคลินิกนภา งานดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยเอดส์โรงพยาบาลบึงกาฬในนามผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ในโครงการป้องกันการติดเชื้อ HIV ภาคีเครือข่ายอำเภอเมืองบึงกาฬปีงบประมาณ 2564 ดิฉันขอกล่าวรายงานพอสังเขปดังนี้ค่ะ วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปีถูกกำหนดเป็นวันเอดส์โลก ตั้งขึ้นเพื่อยับยั้งแพร่ระบาดของโรคเอดส์ซึ่งได้ฆ่าชีวิตของคนในโลกนี้ประมาณ 25 ล้านคนแล้ว ซึ่งโรคเอดส์นับได้ว่าเป็นโรคที่รุนแรงอย่างมาก กระทั่งในปัจจุบัน ก็ยังไม่มีใครสามารถ